With the flow นะคะ คือภาวะทางใจที่ไม่ยึด ไม่เร่ง ไม่ฝืน ไม่ต่อต้าน และไม่พยายามควบคุมนะคะ คือการ คือการอะไร คือการที่เปิดรับ ยอมรับ และวางใจในกระแสชีวิตที่กำลังเกิดขึ้น ด้วยอะไร ด้วยใจที่มีสติและอ่อนโยน ไม่ใช่การปล่อยแบบปล่อยลอยแบบปล่อยปละละเลยอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มันมีความหมายมากกว่านั้น ก็คือการที่ภาวะของใจเนี่ยมีความเปิดใจที่จะยอมรับและวางใจในกระแสของชีวิตนะคะ ตามเหตุที่มันเป็นตามเหตุปัจจัย ด้วยใจที่มีคุณภาพคือใจที่มีสติและความอ่อนโยน หรือใจที่มีสติและความเมตตาไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ แต่ขออนุญาตพูดถึงความหมายของประโยคนี้นะคะ โดยความหมายที่จะนำมาพูดถึงกันในครั้งนี้จะมีทั้งหมด สี่ ความหมายนะคะ ความหมายที่หนึ่งนะคะ คือ go go with the flow เนี่ยที่กล่าวไปเมื่อกี้ค่ะ คือการยอมรับหรือ acceptance นะคะ หรือการยอมรับนะคะ หมายความว่ายังไงนะคะ หมายความว่าจังหวะที่เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้นตามธรรมชาติด้วยใจที่เปิดรับเนี่ย แปลว่าอะไร แปลว่าใจเนี่ยเกิดสภาวะของการยอมรับนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตตามที่เป็น เช่น ยอมรับความรู้สึก หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่เป็น ไม่ว่าจะรู้สึกหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นจะเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามนะคะ เอ่อ หรือว่าเราอาจจะรู้สึกดี หรือเรารู้สึกไม่ดีก็ตามเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วในความเป็นจริงใช่ไหมคะ คือเราอาจจะไม่ชอบแหละที่มันเกิดขึ้น เราอาจจะรู้สึกไม่ดีนะที่เกิดขึ้นเงี้ยค่ะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันได้เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ตามเหตุปัจจัยมันเกิดแล้วแหละอะไรเงี้ยค่ะ ใจที่สามารถเปิดใจและยอมรับว่า เออ โอเค มันได้เกิดขึ้นแล้วเงี้ยค่ะ คือการรับรู้ความจริง โดยเฉพาะการที่ไม่ไปแบบต่อต้าน ไม่ผลักไสทางใจนะ เพราะว่าความจริงต่อให้เราต่อต้านผลักไสอะไร มันก็เกิดไปหมดแล้วนะคะ แต่อันนี้พูดถึงมิติทางใจนะคะ ว่าใจเนี่ยไม่ไปต่อต้าน ไม่ผลักไสนะคะ หรือไม่ไปแบบวุ่นวายกับมันมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยก็จะช่วยให้จังหวะของใจเกิดภาวะที่เรียกว่าการยอมรับนะคะ ก็คือการรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นตามที่เป็นนะคะ ฉะนั้น Go with the flow ในความหมายนี้ก็คือการบอกว่าในความเป็นจริงของชีวิตเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ แต่ฝึกที่แต่ฝึกนะคะ ใช้คำฝึกเพราะว่าธรรมชาติของใจบางทีบางเรื่องถ้าเราต่อต้านจะต่อต้านแรงมากนะคะ เพราะว่ามันเจ็บปวดมากแล้วก็ยากที่จะทานทน อันนี้เป็น เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ปกติ ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องแย่นะคะ ไม่ใช่จิตใจเราไม่ดีจิตใจเราแย่ไม่ใช่นะคะ มนุษย์เราใจธรรมชาติเนี่ยต้องอยากได้สิ่งดีๆที่ตรงกับใจเรานะคะ ตรงกับใจด้วย เพราะว่าบางเรื่องมันอาจจะดีในสายตาคนอื่นนะ แต่ไม่ตรงกับใจเรา เราก็รู้สึกมันไม่ดีเราไม่ชอบเงี้ยค่ะ ฉะนั้นมนุษย์เราอยากได้สิ่งที่ดีที่ตรงกับใจนะคะ แต่ในความเป็นจริงมันโลกไม่ได้เกิดเพื่อได้ดั่งใจเราใช่ไหมคะ มันก็จะเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมัน บางเรื่องมันก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจเรา แต่ว่าความหมายของการยอมรับก็คือ คือการยอมรับได้ว่ามัน มันเกิดขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ฝึกใจที่จะเปิดใจรับรู้ยอมรับตามที่มันเป็น การยอมรับไม่ได้แปลว่าเราต้องไปชอบมันนะคะ คนละเรื่อง ยอมรับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ การจังหวะที่เรายอมรับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยแหละ จะช่วยให้ใจรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น ทั้งสถานการณ์ในใจและชีวิต ทีนี้การยอมรับมันเกิดขึ้นแล้วมันมีสอง สองเกิดเนาะ มันมีเกิดข้างนอก เช่นเรื่องที่เราไม่ชอบเนี่ยมันเกิดข้างนอก เรา เราก็ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนาะ เรื่องนั้น กับสอง เกิดอีกอันนึงคือเกิดในใจนะคะ เกิดในใจก็คือใจเราตอนนี้เป็นอย่างไร เช่นเรารู้สึกไม่ดีกับเรื่องนี้ เช่นบางทีเราอาจจะบางคน อาจจะรู้สึกแย่ที่คนอื่นได้ดีก็ได้ใช่ไหม นี่เป็นเรื่องปกติ ได้เหมือนกัน อ่า ไม่ได้เป็นความ โอ้ เป็นคนไม่ดี ไม่ใช่ใจ บางทีมันเป็นไปได้ตามเหตุปัจจัย เช่นเป็นคนที่เราไม่ค่อยชอบ หรือเป็นคนที่เรารู้สึกว่าการได้ดีของเขามันดูไม่เป็นธรรม ไม่ยุติธรรมอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีเหตุปัจจัยในใจเราเหมือนกันที่เราจะรู้สึกไม่ดีได้ ฉะนั้นการยอมรับอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากคือยอมรับที่สิ่งที่เกิดขึ้นในใจเรานี่แหละ ว่ามันก็เกิดขึ้นได้ตามเหตุปัจจัยเหมือนกันนะคะ นั้น Go with the flow flow ทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอกและสิ่งที่เกิดขึ้นในใจนะคะ ความหมายที่สองคือการลดอัตตาตัวตนนะคะ Ego Softening นะคะ คือในบางครั้งเนี่ย อัตตาตัวตนเนี่ยมันก็อาจจะ จะทำให้เราแบบ เอ่อ เจ็บปวดได้เนาะ คือ คือ แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแหละ มนุษย์เราก็มีอัตตาตัวตนนั่นแหละ เป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามนุษย์เราก็อย่างที่กล่าวเนาะ จิต จิตมนุษย์ก็จะอยากให้ทุกอย่างได้ดั่งใจใช่ไหมคะ อยากจะ อยากจะควบคุมได้ อยากจะให้ทุกอย่างเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันมีความเป็นอัตตาอยู่แล้วแหละ ที่จะควบคุมทุกอย่าง เอ่อ ฉะนั้น จังหวะนี้แหละค่ะ มันก็เลย ถ้าเรามีมิติของ Go with the flow ขึ้นในใจเงี้ยค่ะ มันก็จะเป็นใจที่แบบเข้าใจความจริง จะช่วยลดภาวะอัตตาตัวตนใหญ่โตได้นะคะ เพราะหลายสิ่งในชีวิตเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ หรือเราไม่สามารถจะได้ดั่งใจทุกอย่าง หรือเราไม่สามารถได้แต่สิ่งดีๆได้นะคะ เพราะในมิติของสัจธรรมชีวิตเนี่ยเราไม่ได้เกิดโลกเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อได้ดั่งใจเราใช่ไหมคะ ในธรรมชาติโลกมันก็หมุน ไปเรื่อยๆ ต่อให้เราจะมีชีวิตอยู่บนโลกหรือไม่ก็ตามเนี่ยโลกมันก็จะหมุนของมันไปตามเหตุปัจจัยของมันนะคะ ไม่ว่าเราจะปรารถนาแค่ไหน แม้เราจะอยากสมหวังเพียงใด แต่โลกก็ไม่ได้หมุนรอบตัวเรา และโลกก็ไม่ได้หมุน ตามสิ่งที่เราอยากได้เนาะ แต่โลกจะหมุนไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง อย่างเงี้ยลองสังเกตดูนะคะ เช่น เอ่อ ดอกไม้มันก็จะบานตามเหตุปัจจัย เช่น สมมติว่าเราอยากได้ สมมติเรา เราปลูกต้นไม้เนาะ ดอกนี้กำลังตูม เราอยากให้มันบานในวันพรุ่งนี้อย่างเงี้ย มันก็ไม่บานให้เรานะคะ เพราะว่าสมมติมัน ถ้าตาม ถ้าตามเหตุปัจจัยของเขา ก็อาจจะต้องบานในอีกสามวัน เขาก็ต้องบานในอีกสามวัน ตามเหตุปัจจัยของเขา ถ้าปุ๋ยน้ำพร้อมแสงพอดีอย่างเงี้ย มันก็จะบานในเวลาของเขา ไม่ใช่ว่าโอ๊ยฉันจะฉันอยากจะเห็นมันบานในวันนี้ในนาทีนี้ดอกไม้จะบานให้ฉันทันทีเนี่ยก็ไม่ได้นะคะแต่ใจมนุษย์บางทีมันอยากจะได้เดี๋ยวนี้เลยเพราะฉันอยากจะเสพความงามของดอกไม้ดอกนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือใจเนาะแต่ความเป็นจริงคือไม่ดอกไม้จะบานตามตามเวลาของเขาอย่างเงี้ยค่ะตามเหตุปัจจัยที่พร้อมของเขาเป็นต้นนะคะ ฉะนั้นการที่ใจสามารถมี Go with the flow เนี่ยจะช่วยให้เราเห็นว่าโลกนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อเรานะ และการอยู่กับโลกด้วยความเข้าใจจังหวะของโลกและชีวิตเนี่ยคือสิ่งที่ทรงคุณค่าของใจอย่างแท้จริงเลยนะคะ นั้นใจที่คุณภาพดีเนี่ย จะจะเห็นแหละเห็นตรงนี้แหละว่า เออมันไม่ได้เกิดจากความได้ดั่งใจนะเออแต่เกิดจากความเข้าใจว่าโลกไม่ได้เกิดมาเพื่อได้ดั่งใจเราฉะนั้นเออ คือความที่อยากได้ดั่งใจเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของใจใช่ไหมคะแต่ใจที่มีสติแล้วก็มีความเมตตา มีความอ่อนโยนกับสรรพสิ่งทั้งสรรพสิ่งในตัวเราและสรรพสิ่งที่รอบตัวด้วยความเข้าใจเนี่ย ก็จะช่วยเนาะให้ใจคุณภาพดีและใจที่คุณภาพดีเนี่ย มันไม่ได้มาจากการที่เราได้ดั่งใจทุกอย่างแล้วแต่มันเกิดจากการที่เข้าใจว่าโลกไม่ได้เกิดมาเพื่อได้ดั่งใจเรานะคะ ความหมายที่สามนะคะการปล่อยวางนะคะใจที่ยึดติดว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยทุกข์นะคะทุกข์ คือในธรรมชาติของใจก็จะยึดติดอันนี้ต้องต้องพูดธรรมชาติแรกก่อนยังไงก็ก็ยึดติดฉะนั้นมนุษย์เราก็จะมักจะทุกข์นี่แหละ เรื่อยๆบ่อยๆกับเรื่องที่แบบ เอ่อเรื่องบางเรื่องมันก็บางคนอาจจะมองเฮ้ยไม่ต้องทุกข์ก็ได้แต่เออว่าเรื่องนี้เรายึดติดไงเรื่องนี้เรายึดติดพอดีเราก็เลยทุกข์คือบางเรื่องคนอื่นเขาสมมุติว่าเราเป็นคนยึดติดกับเรื่องความสวยงามเงี้ยสมมติมีสิวเม็ดเดียวโอ้เราจะทุกข์มากก็ได้นะทุกข์แบบทุกข์สุดๆเลยค่ะที่บางคนบอกเอ้ยสิวเม็ดเดียวเห็นเป็นไรเลยเพราะเขาไม่ได้ยึดติดเรื่องเรื่องสิวเขาอย่าไปยึดติดเรื่องอื่นอะไรเงี้ยซึ่งเรื่องที่เขายึดติดเราอาจจะไม่ยึดติดพอดีเราก็เลยไม่ทุกข์เรื่องนั้นฉะนั้นแต่ละคนน่ะจะมีจุดยึดติดไม่เหมือนกันนะคะฉะนั้นใจที่ยึดติดอะไรก็ตามเนี่ยสมมติเราก็จะมีจุดอะจุดที่เราแบบยึดเรื่องนี้แหละเออต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยมันมันมันก็จะทุกข์จากเรื่องนี้เป็น pattern นะคะมันจะมี pattern ของมันเพราะว่าการยึดติดของเรามันจะมี pattern เหมือนกันว่าเรามักจะยึดติดเรื่องประมาณนี้เช่นบางคนยึดติดเรื่องความรักของของคนมากๆเลยบางคนยึดติดกับอิสระมากๆเลยหรือบางคนยึดติดกับการอยากจะมีคุณค่าในสายตาของคนในสังคมมากๆเลยขณะที่บางคนอาจจะไม่แคร์เรื่องนั้นมากนักอาจจะแคร์เรื่องปากท้องอิ่มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีมิติความรู้สึกที่ยึดติดไม่เหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้ Go with the flow ช่วยอะไรช่วยให้เรารู้ว่าสภาวะทางใจที่ปล่อยวาง ความคาดหวังปล่อยวางกังวลลงเนี่ยมันมันมันจะช่วยให้ใจกลับมาอยู่กับความเป็นจริงในปัจจุบันมากขึ้นเพราะ Go with the flow ก็คือการ การที่จะแบบเข้าใจอะว่าโลกมันจะเหมือนแบบน้ำมันต้องไหลไปแบบเนี้ยเออเราจะไปห้ามการไหลของน้ำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเออแบบน้ำสายสายสายน้ำมันก็ต้องไหลไปทางนี้น้ำตกก็ต้องไหลลงมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการที่ใจเนี่ยเข้าถึงความเป็นจริงว่าอ๋อชีวิตมันเป็นอย่างนี้ ปัจจุบันขณะมันจะเป็นแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะของของสิ่งที่อยู่ในใจเราด้วยแล้วก็สิ่งที่อยู่ข้างนอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใจก็จะเบาแล้วก็สบายขึ้นนะคะเพราะใจที่ต่อต้านทุกสิ่ง ให้แบบ แบบควรจะเกิดขึ้นตามนั้นตามนี้อย่างที่ใจอยากได้อะไรเงี้ย กลับเป็นหลายครั้งเลยนะคะ ไอ้ ไอ้ความอยากได้ตรงเนี้ย ถ้าเราสังเกตใจนะ เราจะรู้เป็นภาระทางใจ แล้วก็สร้างความเหน็ดเหนื่อยขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะ ไม่ใช่ว่า โอ้ เราเป็นคนจิตไม่ดี ไม่ใช่ มันเป็นธรรมชาติ จิตมนุษย์อย่างที่กล่าว ธรรมชาติของจิตมันก็จะมีความยึดติด เพราะว่าเราก็มีความปรารถนาดีกับตัวเรานี่แหละ เราอยากให้ตัวเราได้สิ่งดีๆ เราเชื่อว่าถ้าเราได้สิ่งนี้ชีวิตเราจะดีและมีความสุข แล้วก็มีอะไร อะไรที่ดีตามมาอีกมากมายในชีวิต ซึ่งมนุษย์เราก็รักชีวิตเนาะ มันเป็นเรื่องสัญชาตญาณด้วยนะคะ ของชีวิตที่ ที่ดีมันควรจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันมาในสัญชาตญาณด้วย ก็จะอยากได้แต่สิ่งดีๆขึ้นมา แต่ถ้าเราสังเกตใจไปเรื่อยๆ จะพบว่า โอ้ การพยายามอยากให้ได้ดั่งใจใน ในทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหนื่อย ทุกข์ ภาระ เป็นภาระเหมือนกันนะคะ และหลายครั้งอะ พอเราไม่สังเกตใจเราก็จะเกิดความรู้สึกเหนื่อยและทุกข์โดยไม่รู้ตัวเนาะ แต่ถ้าใจสามารถ Go with the flow ได้นะคะ ใจที่ได้รับการฝึกว่า โอเค เราลองเปิดใจที่จะยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นตามจริงเนาะ อืม ใจจะเบาและเป็นช่วงที่ใจจะได้พัก ได้พักขึ้นมาแวบหนึ่งนะคะ ถ้าจังหวะนั้นน่ะใจจะไม่ต้องไปแบกกับความคาดหวังความอยากความปรารถนาที่อยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มากมายเหมือนก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราอยากนู่นนั่นนี่เนี่ยหลายสิ่งก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่มันก็ตรงนะ เพราะไม่นั้นเราคงสภาพจิตเราคงวุ่นวายใจไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันจะมีบางส่วนที่ไม่ค่อยตรง และถ้าเกิดเรื่องที่มันไม่ตรงมาเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญพอดีเนี่ย มันจะยากจะทานทนนะคะ มันจะเจ็บปวดมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า Go with the flow ถ้าใจที่ฝึกมาให้โอเค ชีวิตมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ตามเหตุปัจจัย สายธารชีวิตมันก็จะไหลไปแบบนี้แหละ นั่นน่ะแหละ ใจเราก็จะเกิดสถานการณ์ที่เบาสบายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นคือภาวะการปล่อยวางนะคะ อ่า ความหมายที่สี่นะคะ คือการวางใจในชีวิต trust in life นะคะ ก็คือเมื่อภาวะ go with the flow ปุ๊บ ระดับจิตทางใจเนี่ย ใจก็จะมีความศรัทธาในธรรมชาติของชีวิต ว่าทุกอย่างมีเส้นทางของมันนะคะ ว่าคือเราไม่ต้องคอยวิ่งไล่หรือคอยต่อต้าน คือ คือชีวิตมันก็ต้องแบบมีการทำนู่นทำนี่เนาะ ให้ได้ตามเป้าหมาย เอ่อ มัน มันไม่ใช่แบบ โอ้ ชีวิตเราก็จะไม่ต้องทำอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เราก็สามารถมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ เพียงแต่ว่าบางครั้งบางเรื่องใครอาจจะ บางท่านอาจจะเคยรู้สึกว่า เฮ้ย บางเรื่องเราเหนื่อยจังเลยอะ มันเหมือนเราวิ่งตามไม่ ไม่จบสักที แล้วมันก็ไม่เคยได้สักที มันดูวนแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ เช่น สมมติบางคนนี่แบบ อ่า เขาเรียกว่าเรื่อง เรื่อง เอ่อ เรื่องบางคนอาจจะมีแบบ เขาเรียกว่าอยากได้ ได้ใจคนเนี้ย เออ แล้วเราก็พยายามจะแบบได้ให้ ให้ได้อะไรเงี้ย บางทีเราก็ทำเต็มที่ดีที่สุดแล้ว จนกระทั่งเราเจ็บ เราเหนื่อย เจ็บและเหนื่อย เจ็บและเหนื่อย วนๆไปอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนเราวิ่งไล่อยู่ตลอดเนาะ มันอาจจะไม่ใช่ไหม อะไรเงี้ย ตรงนี้จะลองกลับมาทบทวนตัวเองเหมือนกัน เอ๊ะ มันชีวิตเราบางคนวนเป็นปีๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทุกข์กับมันซ้ำๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นบางเรื่องเนี่ย เรา ถ้าเรา go with the flow เราถอยมามองชีวิตเรานิดนึงอะ บางเรื่องเนี่ย เออ มัน มันอาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับชีวิตเราก็ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะไม่ต้องไปวิ่งไล่มันตลอดเวลาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือคอยต่อต้านว่าแบบ เออ บางเรื่องเนี่ย บางทีสมมุติว่าเรา จริงๆเราเป็นคนที่ เอ่อ สมมุติว่าเรา เราจะเจอคนคนนึง แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่ชอบคนคนนี้เลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราจะรู้สึกว่า เอ้ย การไม่ชอบเขาเป็น เป็นเรื่องไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะเราเป็นคนมีคุณธรรมสูง อะไรเงี้ย เราก็เออ ไม่ดี ไม่ดี เราไม่ควรจะไม่ชอบใคร เราก็พยายามบอกตัวเองว่าฉันต้องชอบ ชอบ ต้อง ต้องชอบคนนี้นะ ฉันจะต้องแบบ ต้องดีกับคนนี้ให้มากๆ อย่างเงี้ย คือ คือการกระทำเนี่ย โอเค เราก็ทำไปตามสิ่งที่เหมาะสมตามเหตุปัจจัยของสังคมด้วยเนาะ แต่เราบางคนไปต้านที่ใจด้วย คือเราอะห้าม เราสามารถที่จะจัดการการกระทำเราได้เนาะให้เหมาะสม แต่ว่าเราห้ามใจไม่ได้นะคะ ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่า เอ้ย เราจริงๆ ถ้าฟังใจตัวเองจริง เอ้ย คนนี้เขาก็อาจจะทำอะไรไม่ดีกับเราหลายอย่างนั่นแหละ เราก็ธรรมชาติของใจก็มีสิทธิ์ไม่ชอบได้นะ อะไรเงี้ย ฉะนั้นอันเนี้ยก็ไม่ต้องไปวิ่งคอยต่อต้าน เราก็แค่เปิดใจยอมรับใจอย่างที่เป็นนั่นแหละว่า เอ้ย เราไม่โอเคนะ เรารู้สึกไม่ดีเกิดขึ้นในใจเรา มันไม่ได้เกี่ยวว่าการที่เรารู้สึกไม่ดีกับอะไร หรือไม่ชอบใคร เท่ากับเป็นคนไม่ดี ไม่เกี่ยว มันเป็นธรรมชาติของใจ ฉะนั้น Go with the flow ทางใจก็คือ โอเค เปิดใจยอมรับว่ามันเกิดความรู้สึกนี้แหละ ขึ้นแหละในความเป็นจริงเนาะ แต่เรื่องการกระทำเราก็ปรับให้มันเหมาะสมกับชีวิตได้นะคะ ไม่ใช่ว่า เอ้ย เราไม่ชอบเราต้องไปตีหัวเขาอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ แต่หมายถึงว่าเราเนี่ยสามารถจะจัดการกับการกระทำให้เหมาะสมได้ใช่ไหมคะ ในเรื่องการกระทำ แต่ว่าใจเนี่ยเราควบคุมไม่ได้นะ ความรู้สึกทางใจมันก็จะเกิดขึ้นตามอัตโนมัติตามเหตุปัจจัยที่มันกระทบนั่นแหละ Go with the flow คือการเปิดใจที่จะเข้าใจสายทางในใจเรานี่แหละ ว่ามันไปทางไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นการที่เรามี Go with the flow เนี่ยจะช่วยให้เราเกิดการวางใจในชีวิต ด้วยการเปิดตา เปิดใจ เห็นการเกิดขึ้น เห็นการมีอยู่ เห็นการเปลี่ยนแปลง และเห็นการหายไป เห็นตามที่มันเป็นนะคะ ซึ่งพอมันเหมือนกับสายน้ำอะ สมมติว่าตอนแรกเราไม่ชอบ อู้สายน้ำนี้มันไหลไปทางนี้ เราจะพยายามไปแบบ หรือว่าเราไม่ชอบให้น้ำตกมันไหลแบบเนี้ย เออ เราจะพยายามไปวุ่นวายกับน้ำตกอย่างเงี้ย ให้มันไหลแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในความเป็นจริงสุดท้ายเนี่ย มันก็จะเหนื่อยมากเลยเนาะ ที่เราต้องพยายามต้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นหลายๆเรื่องในชีวิตเนี่ย ถ้ามันยิ่งทำยิ่งวุ่นวาย ยิ่งต้าน ยิ่งหนัก ยิ่งเหนื่อย ยิ่งอะไรก็ไม่รู้ หาความสุขไม่เจอสักที วนอยู่ที่เดิมเนี่ยค่ะ ลองเปิดตาเปิดใจ ลองเห็นว่า เออ มันไปยัง มันเกิดขึ้น มันมายังไง มันไปยังไงนะคะ และกระแสที่สำคัญคือกระแสอารมณ์ในใจเราเนี่ย มันก็ มันก็จะเป็นทิศทางนี้เหมือนกันนะคะ มันก็มีการเกิดขึ้น มีการมีอยู่ มีการเปลี่ยนแปลง แล้วบางครั้งถ้าเราวางใจเป็นเนี่ย เดี๋ยวมันจะค่อยๆหายไปเองนะ เออ คือที่เราไม่ชอบเขาเนี่ย พอเราวางใจเป็น เราไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรกับความรู้สึกของเราอ่ะ เออ ก็โอเค เข้าใจได้ มันก็ไม่ชอบได้แหละ จังหวะนั้น เดี๋ยวสักพักหนึ่งใจมันก็จะ เรื่องนี้มันจะหายไปเอง เพราะว่าลอง ลอง อ่า ลอง ลองสังเกตนะคะ ว่ามันไม่มีความรู้สึกไหนอยู่กับเราแบบ แบบต่อเนื่องนานๆ ขนาดนั้นถ้าเราไม่ไปกวนมันขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะสักพักนึงเดี๋ยวมันก็มีเรื่องใหม่เข้ามาแทนอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราไปวุ่นวายเราอยากจะจัดการมันนี่แหละมันจะกลายเป็นเหมือนอยู่นานเหมือนอยู่นานนะจริงมันไม่ได้อยู่นานแบบด้วยความแบบต่อเนื่องมันจะแค่อยู่กับเราเป็นพักๆทุกครั้งที่เราคิดถึงเพราะถ้าเราไม่คิดถึงเราไม่ไปวุ่นวายกับมันเดี๋ยวมันก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะทุกอารมณ์มันเป็นอย่างนั้นนะคะมันขาชาเนี่ยพอเรานั่งดีๆสักพักนึงเดี๋ยวขามันก็หายชาเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยชีวิตมันก็จะแบบ มีขึ้นมีอยู่มีดับมีไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะฉะนั้นถ้าเราเปิดใจให้เป็น Go with the flow มันจะเห็นสายทานตรงเนี้ย เองตามเหตุปัจจัยซึ่งถ้าบอกมันก็ไม่ค่อยเห็น มันเห็นยากใช่ไหมคะมันก็ต้องไปเห็นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงเรื่องของการปัญญาทางใจหรือการเติบโตทางใจฉะนั้นการที่มี Go with the flow ขึ้นในในชีวิตในชีวิตข้างนอกแล้วก็ชีวิตในใจคืออารมณ์ความรู้สึกความคิดอะไรก็ตามเนี่ย เหล่านี้มันก็จะช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์ที่มันมีขึ้นตั้งอยู่ดับไปแบบ แบบแบบที่มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ง่ายขึ้นใช้คำนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะให้ Go with the flow เนี่ยเมื่อนำมาสู่จิตใจและชีวิตที่สอดคล้องสมดุลนะคะมันก็จะทำให้เรามองสิ่งต่างๆไปไปตามจังหวะชีวิตและจิตใจ อารมณ์เปรียบเสมือนคู่เต้นรำที่รู้จังหวะกันอ่ะ เหมือนเรารู้จังหวะของจิตใจเรารู้จังหวะของชีวิตและเต้นรำไปด้วยกัน เรียกว่าเราก็เต้นรำไปด้วยกันแบบสอดคล้องด้วยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวันสุดท้ายนะคะ ชีวิตมันก็อย่างนี้บางทีคู่เต้นรำก็เหมือนอารมณ์คู่เต้นรำเนาะบางทีก็เหยียบเท้ากันบางทีก็อยากจะหยุมหัวเลยก็มีอะไรเงี้ยบางทีก็อยากจะโกรธมากทั้งบางทีเราก็ไม่ชอบใจตัวเองบางทีเราก็ไม่ชอบชีวิตตัวเองเงี้ยอยากจะตบตี ทั้งจิตใจแล้วชีวิตให้สะบักสะบอมไปเลยโกรธมากอะไรเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยหรือบางครั้งเราก็ไม่อยากจะเต้นรำกับ กับตัวเราต่อแล้วหรือกับชีวิตต่อแล้วเบื่อจังเลยอะไรเงี้ยบางทีก็รู้สึกท้อเป็นต้นเนาะ แต่เมื่อชีวิตและจิตใจได้ดำเนินได้เกิดขึ้นแล้วนะคะเราลองเราลอง เต้นรำกับชีวิตและจิตใจในรูปแบบใหม่ชีวิตในรูปแบบที่ดำเนินไปตามธรรมชาติของเขาตามที่เขาเป็นอ่ะดูเขาเรียกว่า Go with the flow ไปตามกันและกันนี่แหละและชีวิตจิตใจก็คือคู่เต้นรำที่มีความเข้าใจในกันและกันที่รู้จังหวะกันและกัน การเต้นรำที่งดงามของชีวิตและจิตใจก็จะได้เกิดขึ้นอย่างแท้จริงนะคะคือเหมือนเหมือนคู่เต้นรำที่รู้จังหวะกันแล้วอ๋อเป็นแบบนี้ พอเราปล่อยให้สถานการณ์จริงมันธรรมชาติกันนิดหนึ่งอะธรรมชาติขึ้นมานิดนึงใจเราเป็นแบบนี้นะเออใจเรามีแพทเทิร์นนี้เราเป็นแบบนี้แหละหรือธรรมชาติชีวิตก็จะเป็นแบบนี้นะเราลองปล่อยแบบนี้หรือคนก็จะประมาณนี้แหละเราก็ปล่อยแบบ ระวางใจอะที่จะมองมันด้วย Go with the flow อะเหมือนเรามองคู่เต้นรำต่างๆเหล่านี้เหมือนเปรียบเสมือนคู่เต้นรำเนาะเราก็มองไปแล้วเราก็ ค่อยๆรู้ว่าอ๋อจังหวะเขาเป็นแบบนี้อ่ะเริ่มรู้ว่าอ๋อจังหวะเขาเป็นแบบนี้ทีนี้จังหวะของการใช้ชีวิตของเรากับตัวเราจังหวะชีวิตของเรากับสิ่งรอบตัวจังหวะของเราชีวิตกับคนอื่นเนี่ย มันก็จะรู้จังหวะกันเหมือนคู่เต้นรำที่รู้จังหวะกันเนาะก็จะเต้นได้สวยขึ้น เหนื่อยน้อยลงอ่าแล้วก็หลายคนอาจจะรู้สึกโอเคชีวิตก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดเนาะอะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราต้านมันหรือเราแบบไม่พอใจมันจะดูแย่ไปหมดใช่ไหมคะเหมือนเราไม่พอใจคู่เต้นรำนี้เลยมันไม่เต้นไม่ถูกจังหวะฉันสักทีนึงอะไรเงี้ยแต่ในอีกมุมนึงคือเราก็ไม่เข้าใจจังหวะของเขาด้วยเนาะทำให้การเต้นรำมันวุ่นวายไปหมดอย่างเงี้ยค่ะและชีวิตเราบางทีก็เหมือนเราไม่รู้จังหวะของชีวิตเนาะมันก็เลยวุ่นวายไปหมดเหมือนกันนะคะและ Go with the flow ก็คือการกลับมารู้จังหวะของชีวิต มากขึ้นนั่นแหละนะคะและชีวิตก็จะช่วยให้เราไปต่อได้อย่างสวยงามนะคะแล้วก็เติบโตไปด้วยกันอย่างงดงามเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังกันนะคะถ้ามีคำพูดใดทำให้รู้สึกไม่สบายใจต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดมีประสบการณ์จาก Go with the flow ในชีวิตของท่านแล้วรู้สึกว่าเอ้ยแบบใช่ละชีวิตเราแบบมันมันมันมีจังหวะที่แบบเออมันก็เคยแบบไม่ไม่ไม่โอเคนะกับชีวิตหรือจิตใจหรือใดๆที่เราก็ไปแบบ วุ่นวายใจตบตีกันหยุมหัวกันอะไรก็ว่าไปเนาะกับชีวิตจิตใจเราเนี่ยแหละแต่ โอเคเมื่อถึงจุดหนึ่งเราเคยได้ได้เรียนรู้ว่าโอเคปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติเนาะและหลายๆครั้งเราจะพบว่าทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองเนี้ยถ้าท่านมีประสบการณ์แบบนี้นะคะก็อยากให้ท่านได้เชิญชวนท่านในการแบ่งปันกันนะคะก็อยากสร้างพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่การเรียนรู้แล้วก็แบ่งปันกันนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับฟังกันนะคะถ้ามีคำพูดใดทำท่านรู้สึกไม่สบายใจต้องขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ